ส่วนประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาเดินทางไปเยือนอิสราเอลแล้วนะครับเพื่อยืนยันว่าจะสนับสนุนการดำเนินการของอิสราเอลรวมถึงโจมตีฮามาสด้วยนะครับที่มีการโจมตีครั้งล่าสุดไปที่โรงพยาบาลและนำทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าร้อยรายด้วยกัน นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลได้ต้อนรับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานะครับที่เดินทางไปถึงกรุงเทลอาวีฟในวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น เพื่อที่จะแสดงจุดยืนของสหรัฐอเมริกาในการสนับสนุนอิสราเอลครับการเดินทางเยือนอิสราเอลของประธานาธิบดีไบเดนนั้นมีขึ้นหลังจากเกิดเหตุโจมตีโรงพยาบาลที่เก่าแก่ที่สุดในฉนวนกาซาซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตราวห้าร้อยคน เรื่องนี้เองกองทัพอิสราเอลออกมาระบุนะครับว่าไม่ใช่เป็นฝีมือของอิสราเอลครับแต่ว่าเป็นฝีมือของกลุ่มฮามาสที่ยิงจรวดพลาดไปตกใส่โรงพยาบาลนะครับส่วนกลุ่มฮามาสก็ออกมาปฏิเสธพร้อมกับโต้กลับเลยครับว่าอิสราเอลเป็นฝ่ายยิงจรวดโจมตีไปที่โรงพยาบาล ส่วนประธานาธิบดีไบเดนกล่าวว่าเหตุโจมตีดังกล่าวเป็นฝีมือของอีกฝ่ายก็คือฝ่ายฮามาสเนี่ยครับไม่ได้เป็นฝีมือของฝ่ายอิสราเอลก็มีการประณามไปยังฮามาสว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายอย่างมากแล้วก็เน้นย้ำว่ากลุ่มฮามาสนั้นเขาไม่ได้หมายถึงชาวปาเลสไตน์ทั้งหมดนะครับหมายถึงกลุ่มฮามาสเนี่ยแหละครับเป็นฝ่ายที่ทำให้ปาเลสไตน์ต้องทนทุกข์อยู่ณขณะนี้